ฮัลโหล ตอนนี้เราจะมา Tour ห้องนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรดี อย่างแรกมีห้องน้ำ ป้ายตรงนั้นไม่เกี่ยวที่เขียวห้ามเข้า แล้วก็มี บ่อ มีซิงค์ มีถุงพลาสติก มีอุปกรณ์ถูพื้น มีปั๊มน้ำสีเหลือง มีโต๊ะที่มีเครื่องกรองน้ำข้างบน มีกระมังเอาไว้รองเผื่อน้ำท่วม มีที่วางรองเท้าที่ไม่เคยใช้เลย คือผมไม่เคยใช้อ่ะนะ ต่อมามีโซฟาที่มีผ้าคลุม สามารถดูข้างในได้ นี่ แต่ว่าก็คลุมไว้เพื่อความสะอาด มีการบ้านของฉันเองและพี่ มีแผ่นไม้ มี บับเบิ้ลแรป มีอุปกรณ์มากมายขี้เกียจพูด มีหมวกกันน็อก มีกล่องลัง มีขนม มีอาหาร มีอันน้ำดื่ม มีอันนี้ มีอันนี้ มีน้ำดื่มเต็ม ไปหมด มีโต๊ะแดง มี เขาเรียกว่าอะไรนะ คนถ่ายคลิปเล่นอยู่ มีเก้าอี้สองตัว ฟ้ากับแดง มีโต๊ะที่มีของมากมาย มี สัมภาระมากมายที่ไม่อาจพูดได้ เพราะมันเยอะ แล้วก็มีเสื้อ แล้วก็เออข้างนอกไม่เกี่ยวแล้ว บ๊ายบาย